ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนมะเร็ง เป็นกลุ่มจิตอาสาในเครือข่ายศูนย์มิตรภาพบำบัดจิตอาสา โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก โดยผู้ริเริ่มจัดตั้งกลุ่ม คือนายแพทย์จิราวุฒิพันธชาติหรือหมอแอ้ ศัลยแพทย์แผนกศัลยกรรม ซึ่งเป็นแพทย์ผู้รักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านม วัตถุประสงค์การจัดตั้งกลุ่ม ต้องการให้มีการดูแลระหว่างผู้ป่วยด้วยกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น การถักหมวก และประดิษฐ์เต้านมเทียม แจกให้ผู้ป่วยที่ตัดเต้านม เพื่อเสริมภาพลักษณ์ และความมั่นใจในการออกสู่สังคมได้ การเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้าน การออกร้านจำหน่ายสินค้าและขนม มีการอบรมอาสาสมัครสำหรับจิตอาสา โครงการหัวเราะบำบัด และอื่นๆ มะเร็งเต้านม หรือ breast cancer เป็นมะเร็งที่พบบ่อยในผู้หญิงไทย โดยพบมากเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งมดลูก สามารถพบได้หนึ่งในสิบของผู้หญิง มะเร็งเต้านมนั้นสามารถพบได้ในผู้ชายด้วยเช่นกัน แต่พบในอัตราที่น้อยมาก ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมนี้ อยู่ในโครงการ สามสิบ บาทของรัฐบาล แต่ขาดแคลนค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปและกลับ เพื่อมารักษาที่โรงพยาบาลพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก จึงขอวิงวอนผู้ใหญ่ใจดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ร่วมกันสละทุนทรัพย์ เพื่อจัดเป็นกองทุน ช่วยเหลือต่อชีวิต ให้กับผู้ป่วยที่กำลังเผชิญกับโรคร้ายนี้ เพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสมีชีวิตอยู่รอด และได้อยู่กับครอบครัวอันเป็นที่รักต่อไป ขอให้บุญกุศลที่ท่านทำให้ทุกท่านมีความสุข ไม่เจ็บ ไม่จน ขอบคุณค่ะ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจ เจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่